AI ไม่ดันสองคลิปแล้วครับ AI ไม่ดันสองคลิปแล้ว เดี๋ยวลมประมาณ ก็ลมดีๆหน่อยก็จะเล่นว่าวครับ นี่ลมเบามากครับ <laughs> ลมเบามาก โอ้ AI ไม่ดันครับ AI เริ่มเบื่อแล้ว เลยเริ่มเบื่อลมไม่มีครับวันนี้ลมไม่มี หมดลม เหมือนลมจะมีครับช่วงประมาณตี 4เหมือนลมมาแต่ลมก็หมดไปครับ <laughs> ลมจะมาช่วง 7 โมงเช้าครับ เดี๋ยวลมก็มาแล้ว ตรงนี้ลมก็นิดหน่อยครับ ว้าวไม่พอขึ้น AI จะดันหรือเปล่านะครับ AI ไม่ดันแล้วครับช่องผมนี่ AI ไม่ดันแล้ว5 นาทีรู้เรื่องครับ ดันหรือเปล่าครับ ไลฟ์สดเมื่อวานนี้2 คลิป คนดูไม่ถึงไม่เกิน20 คนครับ โอ้แต่ลมเริ่มมาแล้วครับนี่ บรรยากาศเช้าๆครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะแต่ว่าฝนเป็นฝนตกที่อื่นครับ ไม่ตกที่นี่ครับ มีลมครับมีลมนิดหน่อยครับ มีลมคงไม่พอว่าวขึ้นครับวันนี้ แต่เมื่อวานนี้ลมดีมากครับเมื่อวาน ช่วงเช้าๆเนี่ยโอ้โหลมดี ตอนนี้มีลมแล้วครับตอนนี้ ช่วงเช้าๆเมื่อวาน แต่วันนี้หายเงียบกริบครับ เงียบกริบครับวันนี้เงียบ ว่าจะว่าวมา เล่นลมสักหน่อยครับก็ลมไม่มีครับคงจะสายๆครับประมาณนั้นแหละ สายๆประมาณ7 โมงเช้า ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึง6 โมงเช้าเลยครับ เนี่ยลมเริ่มมาแล้วครับ ลมเริ่มมาแล้ว มันจะเงียบไปสักพักนึงครับลมเริ่มมา ไม่มี AI ไม่ดันครับช่วงนี้ AI หายเงียบกริบ เงียบสุดๆปกติ AI ดันแล้วดันเอาครับลมเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวถ้าลมมาแรงๆก็จะว่ามาเล่นครับ สวัสดีครับ Hello thank you very much my friend welcome to my channel นี่ครับบรรยากาศ <laughs> ท้องไร่ท้องนา My farm โอ้ summer summer this is summer ช่วง summer ครับ มันจะเป็นแบบ Thank you very much. Oh, you from Vietnam. Oh, nice to see you. Thank you very much. Me from Thailand. From Thailand. My channel The Kiteman เล่นว่าวที่ประเทศอังกฤษ <laughs> My channel, but now I can't do it because the wind, not the wind, wind just coming. I like Vietnam style kite. I like Vietnam style kite. Oh, very nice, very nice kite. Vietnam style. Vietnam kite. I like it. ชอบครับ ชอบว่าวทรงเวียดนามครับ มันขึ้นง่ายครับ ขึ้นดี ไม่ต้องมีอะไรมากครับ ยิ่งว่าวเวียดนามที่แบบ <laughs> My farm. This is summer. โอ้ ลมมาแล้วครับ ลมมาแล้ว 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 มาแต่ไม่ต่อเนื่องครับ <laughs> ลมมาแต่ไม่ต่อเนื่องครับ จะมีลมหรือเปล่าครับเนี่ย เดี๋ยวสายก็มีเองครับ ช่วงนี้มันยังเช้าอยู่ครับ ยังเช้าอยู่ครับ ลมก็ไม่แรงครับ ลมน่าจะขึ้นได้อยู่ครับว่าวครับ น่าจะขึ้นได้อยู่ แต่ก็รอสักแป๊บหนึ่งครับ นี่ลมเริ่มมาแล้วครับ โอ้ AI ไม่ดันครับวันนี้ ไม่ดันก็ไม่เป็นไรครับ ปกติ AI ก็จะดันดัน ดันมา เราก็ไลฟ์ต่อไปครับ <laughs> ไลฟ์ต่อไป ก็ ทางนี้ก็ต้นมะม่วงครับต้นหลายต้นมะม่วงต้น ลมก็มาครับลมก็มีอยู่ ว่าลมมันยังไม่แรงครับ ยังไม่แรงพอที่จะส่งว่าวขึ้นสู่ท้องฟ้า แต่สายคงจะแรงครับคิดว่า สายคงจะแรง ตอนนี้ก็ยังเงียบกริบ จะว่าวไปปล่อยสักหน่อยครับ เดี๋ยวรอลมสักหน่อยครับรอลมประมาณสักน่าจะ 6:30 ครับมาครับลม ตอนนี้ก็ยังไม่มา ดูมะม่วงดิมะม่วงมีเปล่าครับ Mango mango I'm going to see mango. This is a mango tree mango tree mango tree โอ้ไรนี่ mango mango นี่ mango เห็นแล้วนี่ครับ นี่ลูกหนึ่งครับนี่ mango ดอกมาอีกแล้วครับนี่ mango ครับนี่ กับลูกไม่เยอะครับลูก มีหลายต้นอยู่แต่ว่ามันลูกไม่ค่อยมีครับปีนี้ มะม่วงไม่ค่อยมีครับปีนี้ครับ มะม่วงไม่ค่อยออกครับ นึกออกมาก็กินไปหมดแล้ว <laughs> เออ ออกมาก็กินไปหมดแล้วครับ ทำว่าวทรงเวียดนามอีกตัวหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ติดหรือเปล่า ทำเล่นๆเฉยๆครับทำแบบไม่มีมาตรฐานอะไร ไม่ได้แบบไม่ละเอียด ขนาดเชือกยังไม่มีมัดเลยเอาเชือกฟางมัดเอา เชือกฟางมัดเอาครับ ลมมีนิดหน่อยครับ ไม่มีจริงๆครับ AI ไม่ดันจริงๆครับดันตั้ง ไอ้2คลิปที่แล้วครับ <laughs> เมื่อวานนี้ท่านไลฟ์สด2คลิปที่แล้วรู้กันครับรู้เลยว่า AI ไม่ดัน แต่ก็ ไม้เยอะครับไม้ แต่ผ่าออกมาก็คือมันอ่อนครับ แต่เอาไปทำว่าวได้อยู่ครับไม้พวกนี้ครับ ทำว่าวสายเบา ที่อังกฤษก็ไม้อย่างเงี้ยครับ ที่อังกฤษก็ไม้อย่างนี้แหละ ไม้ที่อังกฤษครับแต่ก็ทำว่าวได้ครับแต่ก็ต้องแบบ ทำว่าวใหญ่ๆก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ทำว่าวเล็กๆได้อยู่ครับ ถ้าใหญ่ก็ต้องดาม ถ้าเล็กๆดีครับอย่างนี้ไม่ต้องเหลาอะไรมากมายครับ ว่าวเล็กๆไม่ต้องเหลาอะไรมากมายครับ เดี๋ยว10 นาทีก็จะลงแล้วครับ AI ไม่ดันก็ ไม่เป็นไรครับ AI ไม่ดันนี่เพื่อนก็ไม่ได้ครับ แวะมาพูดคุยเฉยๆครับ เผื่อ AI กำลัง AI ไปดันคนอื่นแล้วครับ เลิกดันผม ผมก็ จะลงจากไลฟ์สักหน่อย เอ้ย วานก็เหลาว่าวทั้งวันครับ เหลาว่าวทั้งวัน ก็ว่าวก็มีแต่ก็อยากเหลาครับ แต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่าครับ เพราะว่ามันช่วงมันใกล้แล้วครับ วันนี้วันที่ 14 14 อีก 7 วันก็จะเดินทางจากที่นี่แล้วครับ คงไม่ได้อยู่ครับ 14 19 แล้วก็เตรียมตัวครับ 20 ก็ไปแล้วครับ โอ้ย การเดินทางนี่มันเหนื่อยครับ ที่จริงก็ไม่อยากจะเดินทางไปไหนครับ ถ้าแบบ มีงานมีการทำอย่างเงี้ย เป็นหลักเป็นแหล่งครับ คืองานการเราก็ไม่มีครับ เราไม่ได้ชินกับทางนี้ไงครับ เราไม่ได้ทำงานตั้งแต่แรกที่นี่ครับ พอเราไปทำงานที่อื่นเราก็ต้อง เราชินกับที่อื่นครับ เราก็ต้องไปทำงานที่อื่น ถ้าเรามีการมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งที่นี่ครับ มีธุรกิจส่วนตัวอะไรต่างๆ เราก็ทำที่นี่ก็ได้ครับเมืองไทย เราไม่ต้องดิ้นรนไปที่ไหนครับ ดิ้นรนไปมันเหนื่อยครับ <laughs> เหนื่อยการเดินทางนี้น่าเบื่อครับ อยากเดินทางไปชิวๆดีกว่าครับ ไม่อยาก ขนสัมภาระอะไรมากมายครับไปครับ อยากเป็นคนแบบ <laughs> ไม่ต้องถือของอะไรมากมายไปครับ โอเคครับผม และนี่ก็จบเพียงเท่านี้ครับกราบขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ก็ถ้าไม่ AI ไม่ดันก็ไม่เป็นไรครับ โอเคครับก็จะไลฟ์สดทุกวันนะครับ ทุกเช้า ทุกเช้า แล้วก็ทุกเย็น เผื่อ AI มาครับ โอเคครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ โอ้โห ยุงครับเมื่อคืนนี้ ยุงกัดครับ